ถ้าคิดจะใช้แผ่นเมทัลชีทแบบติดฉนวนกันความร้อน PE ก็ต้องบอกว่าหนีไปค่ะ อย่าเพิ่งซื้อแผ่นเมทัลชีทถ้ายังไม่ดูคลิปนี้ค่ะคุณผู้ชม สภาพหลังคาโรงจอดรถที่มีอายุประมาณ 6 ปี เป็นหลังคาเมทัลชีทแบบติดฉนวนกันความร้อน PE คุ้นๆไหมคะฉนวนกันความร้อน PE เมื่อก่อนฉนวนแบบนี้ถือว่านิยมมากๆนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยมีฉนวนกันความร้อนแบบอื่นให้เลือกมากนัก ถ้าจะมีก็แพงกว่าแบบ PE มากๆ จึงเห็นโรงจอดรถของหลายๆบ้านนะคะ ใช้ฉนวน PE กัน แต่พอใช้งานไปได้สัก 3-5 ปีคุณผู้ชม ก็จะเริ่มเห็นประติมากรรมบนแผ่นแบบนี้ล่ะค่ะ แผ่นโฟมเริ่มหลุดล่อน รอยสนิมเริ่มทยอยมานะคะ อีกสักพักแผ่นเหล็กจะทะลุ อีกสักพักแผ่นเหล็กจะผุ หลังคาจะเริ่มรั่ว อายุช่างสั้นเสียเหลือเกินสำหรับใครนะคะที่กำลังจะทำหลังคาโรงจอดรถแบบโล่งๆแบบนี้นะ ถ้าคิดจะใช้แผ่นเมทัลชีทแบบติดฉนวนกันความร้อน PE ก็ต้องบอกว่าหนีไปค่ะ ถ้างบน้อยหลังคาโรงจอดรถโล่งๆแบบนี้ ไม่ต้องติดฉนวนกันความร้อนก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันมีลมถ่ายเทความร้อนได้ดีอยู่แล้ว แต่ถ้าจะติดฉนวนกันความร้อน PE มันก็จะเสื่อมสภาพง่ายๆแบบนี้ละค่ะ 3-5 ปีเนี่ยเห็นแน่ๆ แต่ถ้าอยากได้ฉนวนกันความร้อนจริงๆ ก็อาจจะเลือกใช้ PU โฟมก็ได้ค่ะ ซึ่งก็ถือว่านิยมใช้กันมากๆในปัจจุบัน ราคาแพงกว่าฉนวน PE นะคะ แต่อายุการใช้งานก็ยาวนานค่ะ ยาวนานตั้งแต่ 10 ปีขึ้นไปเลย ถือว่าใช้กันยาวๆ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ฝนด้วยนะคะ